บ่ยาก
เอาลืมใส่หอมแล้ว หามันเถอะ
ผ้าไม่ใส่ เขาสิมันนั่น
เออ โอ้ย
ได้เสื้อลายไปแล้วได้ยา
เสื้อลายกับกางเกง
ไปแล้วสิใส่ไปขายของ
ไปขายของมาใส่
ย่านก็ใส่พ่อแบบบ่เบียย่านกระดอก
โอ้ย ย่านอีหยังล่ะ แต่ท่านบอกแล้วแหละ
เอาไปซักเลยข้างหลังลูก เกิดแม่ไปเลย
ย่านอีหยัง ขอยหังเล่าชุดเล่าไปแล้วก็ไปซักเอาได้ละหมู่บ้าน แล้วก็ไปซักแล้วก็ไปตากเอา ข้อยว่าเจ้าก็บอกมาใส่เครื่องบ่ ข้อยสิซักมือเอาดอกเพิ่นว่า เพิ่นก็ไปซักเอาของเพิ่นเด้อ เพิ่นตาก
เป็นหยัง
เพิ่นบอกแต่ละว่าเราย่าน
เออ บอกแล้วยังว่ามันบ่มีหยังดอกนะเส มันมีแต่จังซี่ล่ะ
เพิ่นบอกว่าสมมุติว่าเราสิไปนำ
ว่าเราย่านแล้วก็เว้าไปซื่อ
ๆ บ่ไปแล้วมันก็บ่มีหยังดอกนะเส
นี่หยังอะ
พ่อมันหลายดอกคักดอกพ่อแล้ว โอ้ย กินมันใส่ครับ พ่อพี่นึงโลด
จักหน่อยอยู่ใส่
อิหยังหมูติ หมูบ่นั่น
บ่รู้ ย่างที่เขาย่างมันหมู
ลาบบ่นั่น กินน้ำอยู่จะใส่หลายหลายผู้รส
แม่คือแดงคักแท้
เอ๊ะ อีเสียงว่าบ้านแล้ว ว่าแล้ว อีเสียงมันอยู่แล้วนะมัน อีเสียง
เขาหอดรถเลย